มาติดตามในช่วงนี้นะครับในช่วง NBT North Hot Issue ครับกับปัญหาคาใจทุกๆข้อนะครับที่เราจะสามารถมาพูดคุยกันคลี่ประเด็นในช่วงนี้ในช่วงนี้นะครับของ Hot Issue หลังจากเทศกาลสงกรานต์ครับ แน่นอนครับว่าหลายคนมีการคาดการณ์ว่าจะมีการระบาดครั้งใหญ่ของโควิด สิบเก้า จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการทำตัวการดำเนินชีวิตหรือว่าการท่องเที่ยวการทำงานการดำรงชีวิตในการหากินทุกๆวันนี้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งหลังจากเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา กลายเป็นว่าการรับมือของโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยนั้นทำได้ดีเกินคาดครับทำให้ด้านสบคเองนะครับก็มีการออกมาตรการผ่อนคลายเรื่องของโควิด สิบเก้า หรือว่าการเดินทางการใช้ชีวิตประจำวันแต่จะมีข้อใดบ้างซึ่งจะเป็นข่าวดีกับหลายท่านแน่นอนแล้วครับว่า เรื่องเศรษฐกิจกับเรื่องการใช้ชีวิตกับการควบคุมโรคต้องเดินไปพร้อมๆกัน ทำให้นะครับเรื่องของมาตรการตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาจนถึงหนึ่งพฤษภาคมที่เราจะถึงซึ่งในห่วงนี้เองเป็นห่วงสัปดาห์สุดท้าย แต่หนึ่งพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปครับเราจะมีการกำหนดสีของพื้นที่จังหวัดต่างๆที่แตกต่างออกไปหลายๆท่านอาจจะทราบแล้วนะครับว่าตอนนี้เองเราเหลือเพียงแค่สองสีคือสีเหลืองและสีฟ้าคือจังหวัดนำร่องท่องเที่ยวแต่จะมีสีใดบ้างลองมาดูตามชาร์ตนี้นะครับ ตอนนี้เองครับท่านผู้ชมลองดูนะครับ อันนี้คือสีตั้งแต่ที่ประกาศช่วงหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเห็นได้ว่าเรามีสามสีด้วยกันในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างครับก็จะมีพื้นที่ที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นพื้นที่จังหวัดพิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์และจังหวัดตากนั่นคือเป็นพื้นที่ควบคุม นั่นหมายความว่าการบริโภคการดื่มสุราหรือว่าการเดินทางอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง การทำงานต่างๆการกักตัวหลายๆคนอาจจะงงๆในตอนนี้นะครับว่าจากหลังจากประกาศหนึ่งเมษายนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ แต่หลังจากที่มีการวิเคราะห์ ในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์กลายเป็นว่าประเทศไทยเราเองรับมือกับโควิด สิบเก้า ได้ดีสามารถคุม ตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อและจัดการสำหรับคนผู้ที่ติดเชื้อ และผู้ที่ตัวมีเสี่ยงสูงได้ดี จึงมีการประกาศของสบคออกมาครับซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ มีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ปรับระดับพื้นที่นะครับ จากเดิมเรามีพื้นที่ควบคุมอยู่ ยี่สิบ จังหวัด ตอนนี้เราปรับออกเลยนะครับเหลือพื้นที่เฝ้าระวังสูงคือสีเหลือง หกสิบห้า จังหวัด และตอนนี้มีเพิ่มพื้นที่สีฟ้าที่เข้าใจกันดีนะครับว่าเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวอีกเพิ่มเติมขึ้นมาเป็น สิบสอง จังหวัดพื้นที่ต่างๆเหล่านี้นะครับจะเห็นได้ว่า แบ่งกันเป็นตามจุดตามโซนออกไปนะครับซึ่งจะมีข้อแตกต่างหลายๆท่านอาจจะถามผมคำถามกับผมแล้วว่ามีข้อแตกต่างอย่างไรหลังจากที่จะมีการปรับระดับพื้นที่สถานการณ์ย่อยทั่วราชอาณาจักรเนี่ยหนึ่งพฤษภาคม แน่นอนนะครับว่าหลังจากที่เราปรับเปลี่ยนพื้นที่แล้ว เราจะมีมาตรการที่แตกต่างออกไปอย่างเช่น เรื่องของพื้นที่การดื่มสุราหรือร้านอาหาร หลังจากที่มีประกาศก่อนหน้านี้นะครับหนึ่งเมษายนนั้น เราอยู่ที่ ยี่สิบสามนาฬิกาในการนั่งดื่มในร้านนำร่องของพื้นที่ท่องเที่ยวแต่หลังจากนี้ครับในพื้นที่ทุกๆพื้นที่สามารถ อยู่ได้เกิน ยี่สิบสามนาฬิกาเป็น ยี่สิบสี่นาฬิกาแต่เดี๋ยวนะครับ ยี่สิบสี่นาฬิกายังมีข้อปลีกย่อยเข้าไปอีกว่าเราร้านไหนอย่างไรที่สามารถเปิดได้ ดูนะครับพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวและพื้นที่เฝ้าระวังสูง ทั้งหมดจะมี สี่ ข้อด้วยกันแต่จะแบ่งเป็นข้อย่อยอย่างนี้นะฮะ ทุกพื้นที่ปิดสถานบริการสถานบันเทิง อย่าเพิ่งตกใจไปครับเนื่องจากว่ายังคงมาตรการเดิมในการควบคุมโควิด สิบเก้า ร้านที่ไม่ได้ผ่านมาตรฐาน ร้านคล้ายสถานบริการที่ไม่ผ่านมาตรฐาน โควิด Free Setting ต้องพิจารณาและขออนุญาตถึงจะเปิดบริการได้นะครับ สอง อันนี้ต้องโฟกัสเลยนะท่านผู้ชมคงจะรอฟังอยู่คือเรื่องของการปรับมาตรการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหาร จำกัดนะครับเวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่นาฬิกาเป็นข่าวดีขึ้นมาอีกข้อหนึ่งแล้วครับสามารถ อยู่สังสรรค์ดื่มได้แต่อยู่ภายใต้การ์ดไม่ตกเช่นเดิมนะครับร้านอาหารขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับต้องผ่านชา plus Thai Stop COVID ทู plus หรือ COVID Free Setting อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแน่นอนตั้งคำถามผมแน่นอนว่าข้อนี้แล้วถ้าร้านค้าเราไม่ผ่านล่ะสามารถไปขอได้กับคณะกรรมการควบคุมโรคประจำจังหวัดของท่านครับว่ามีการผ่านมาตรฐานได้หรือยัง และสุดท้ายครับสถานบริการบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะเปิดรูปแบบร้านอาหารได้เนี่ยขออนุญาตอย่างที่ผมเรียนให้ทราบสุดท้ายที่ติดกันนะครับนี่คือข้อที่ทุกคนถามก็คือว่า work from home ตามความเหมาะสม work from home ตามความเหมาะสมตอนนี้นะครับก็ปรับเป็น ห้า ห้า หรือว่า ห้าบวกห้า กักตัวเอง ห้า วันสังเกตอาการอีก ห้า วันนะครับก็จะเป็นการผ่านมาตรฐานเรื่องของความเสี่ยงสูงซึ่งจะสามารถขับเคลื่อนหรือว่าทำงานได้ต่อไป อีกข้อสุดท้ายครับท่านผู้ชมต้องถามแน่นอนว่า เห็นมีประกาศสำหรับนักท่องเที่ยว รายได้ของประเทศเราครับหลักๆเลยนอกจากเป็นการส่งออกผลไม้หรือสินค้าทางการเกษตรแล้ว เม็ดเงินจากการท่องเที่ยวที่จะส่งเสริมจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวที่เราเปิดเพิ่มเป็น สิบสอง จังหวัดและมีจุดจังหวัดย่อยๆนี้ก็คือนักท่องเที่ยวก็จะเปลี่ยนครับ หลักๆใจความเลยครับยกเลิกการตรวจเมื่อมาถึง ความหมายของผมก็คือว่าโดยรวมทั้งหมดเนี่ย จะแบ่งเป็นสองประเภท หนึ่ง คนที่ผ่านมาตรฐานก็คือฉีดวัคซีนครบโดส สามารถเข้าประเทศได้ครับตามมาตรฐานเดิมก็คือว่า ผ่านระบบ Thailand Pass มีประกันภัยยกเลิกตรวจตรวจ เอ ที เค แล้วสามารถเข้ามาได้เลยนะครับแต่ในกรณี เป็นผู้เสี่ยงสูง ในกรณีที่ว่าพำนักอยู่หรือไปสัมผัสนะครับก็ใช้มาตรการเดียวกับคนไทยก็คือว่า กักตัววันสังเกตอาการห้าวันแนะนำให้ตรวจ เอ ที เค นะครับห้าวันสิบวันหลังจากที่ผู้ติดเชื้อ แต่ในส่วนของผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือได้รับไม่ครบตามเกณฑ์นะครับก็ ต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ยืนยันก่อนนะครับและนำหลักฐานเนี่ยไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับและลงทะเบียนหลักฐานดังกล่าวในระบบ Thailand Pass หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการกักตัวแล้ว สังเกตอาการนะครับเท่านี้เองแต่ใจความสำคัญของการเดินทางเข้าประเทศไทยหลังจากนี้ก็คือ ยกเลิกการตรวจเมื่อมาถึง สำหรับผู้ที่ รับวัคซีนครบโดสแล้วนี่แหละครับคือใจความสำคัญหลังจากที่มีการประกาศตั้งแต่ช่วงห้วงหนึ่งเมษายนและหลังสงกรานต์นี้เราสามารถรับมือกับโควิด สิบเก้า ได้ดีถึงแม้ เรากำลังเดินทางไปสู่ปลายทางคำว่าโรคประจำถิ่น แต่มาตรฐานแต่ละอย่างนะครับเราต้องค่อยๆลด มีมาตรฐานที่สูงขึ้นบางอย่างปรับลดได้ตามสถานการณ์ และหลังจากนี้ไปครับการดำเนินชีวิตของเราจะใกล้เคียงปกติ แต่อย่าลืมนะครับว่าโควิด สิบเก้า ยังคงอยู่กับเราอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาท ในช่วงหน้าหรือสัปดาห์หน้าจะมีประเด็นใดมาเคลียร์ปัญหาคาใจในช่วง NBT North hot issue ต้องติดตามครับ